สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ส่วนเจ้าที่ท่าเรือท่าช้างนะครับผม วันนี้บอกเลยว่าฝนตกแรงมากนะครับ วันนี้เป็นการฝึกซ้อมเรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับผม วันที่ 22 ตุลาคมนะครับ ฝนตกมากแล้วก็ตอนนี้เรือมาแล้วทุกคนแต่ว่าไม่น่าจะได้เห็นหรอกเพราะว่า คนเยอะแล้วก็ ฝนค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับผมฝนไม่หยุดตกเลยวันนี้ก็จะมีผู้คนนะครับผม เยอะแยะนะครับผมทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเองนะครับดู เสียดายมากครับวันนี้ ว่าจะมาถ่ายคลิปแบบสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมได้เท่าที่จะซูมได้นะครับผม ไม่ได้ทุกคนวันนี้บอกเลยว่า เสียดายมากๆครับ โอ้โหทุกคน แต่ว่าผู้คนที่เขา มีร่มมาเนี่ยเขาก็ออกไปชมข้างนอกแล้วครับแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะสวยเนี่ยเพราะว่า ฝนตกแรงไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม
เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่เห็นเลยเหรอ เห็นไหมลูก เห็นไหมล่ะ
มาทุกคนตัดมาดูมุม ข้างหลังว่าทุกคนนะครับผม ฝนตกแรงมาก แรงจัดๆเลยครับผม มองอะไรไม่เห็นเลย
How many boats came past?
I don't know.
What?
I don't know.
Hopefully 50, hopefully 40.
Quite a lot. I can't see anything. I need to my camera. The thing is, the ferry surely won't run it now.
ฝนก็แบบ ไม่หยุดเลยนะทุกคนนะตกแบบนิ่งมากนะทุกคนนะแรงแบบนิ่งมากเลย นะครับ ตอนนี้ ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับ ตกมา 20 นาทีนะครับผมนะ ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ ตกแบบ นิ่งมากครับผมนะ ตกแบบแรงแบบนิ่งมากๆเลยทุกคน ไม่มีแผ่วจริงๆฝนก็ นะครับผม แล้วก็การ ฝึกซ้อมเรือก็หยุดนะครับผมนะ เจ้าหน้าที่ก็ ขึ้นมาตรงท่าเรือท่าช้างก็มีนะครับผม เพราะว่า ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ฝนตกแรง ฝนตกแรงแล้วก็ ลมแรงด้วยนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ แบบ การฝึกซ้อมไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับผม ดูครับ ผู้คนก็มารอชมกันเยอะ เสียดายมากทุกคนนะพี่ๆฝีพายก็ แบบ เปียกกันทุกคนนะครับผม ต้องหยุดก่อนนะครับการฝึกซ้อมเรือวันนี้นะครับผมนะ แบบฝนตกแรงมาก เอาละครับผมคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทางขบวนเรือก็ น่าจะยกเลิกแล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับน้ำขึ้นแล้วก็ลมแรงนะครับผม นี่ครับ เจ้าหน้าที่น่าจะเอา เรือกลับแล้วครับผมนะ ตอนนี้ผู้คนก็ตบมือกันยกใหญ่แล้วครับผมบอกเลยว่าพี่พีพายนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ เรือไปต่อไม่ไหวครับผม นี่ครับ สุดยอดครับผมวันนี้สุดยอดเรื่องฝนฝนนี่บอกเลยว่าตก เกือบชั่วโมงครับ จน ขบวนเรือฝึกซ้อมยกเลิกนะครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วทุกคน เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ